สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ วันนี้นะครับก็มีสาระดีๆนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย นะครับซึ่งมีพี่น้องนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ คิดว่า น่าจะเป็น ประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลัง ฝึกนกอยู่ นะครับวันนี้ก็จะเสนอเรื่องนะครับเกี่ยวกับ นกฝึก นะครับควรให้นอนในเพนียดตลอดเวลานี่หรือเปล่า นะครับซึ่งมีพี่น้องนะครับหลายท่านเลยนะครับถามเข้ามานะครับว่า นกที่เราออกฝึกเนี่ย เคยเห็นอาจารย์บางท่านนี่ เอานกนี่ ใส่ในเพนียดเลยครับให้นอนให้กินอะไรอยู่อย่างนั้นนะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับหรือมากกว่านั้น นะครับซึ่งผมเห็นคำถามนี้ผมก็อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะครับแต่ส่วนมากส่วนตัวผมนี่คิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียมากกว่า นะครับ และนกส่วนมากนะครับที่ชอบทำก็คือส่วนมากก็จะเป็นนกฝึกนี่แหละครับเพราะว่านกฝึกนี่ก็คือช่วง กำลังหัดเข้าเพนียดนี่นะครับบางคนเห็นนกมันดิ้นมันอะไรเนี่ยนะครับก็อยาก ให้นกมันนิ่งให้มัน คุ้นนะครับให้มันชินนั่นเองกับเพนียด นะครับ ส่วนตัวเลยนะครับคิดว่ามัน มันมีข้อเสียมากกว่า นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันมันไม่ดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือผมบอกว่ามันมีข้อเสียมากกว่า นะครับเอาทีนี้ไปเข้าเรื่องเลยครับ หนึ่ง ข้อดี นะครับเอาข้อดีก่อนนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วนี่ ตามที่ผมคัดมานี่ก็จะมีอันดับแรกเลยก็คือ อ่าทำให้นกนี่ปรับตัวกับเพนียด ครับอันนี้ผมว่าดีอยู่ครับดีในการแบบว่าให้นกรู้นะครับว่า เข้าไปอยู่ในเพนียดนี่ นะครับแรกๆนี่อาจ คืออาจจะดิ้น นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับดิ้นอาจจะบินอะไรคือ ขังไว้ในนั้นเลย นะครับให้รู้ว่าเนี่ยคือที่อยู่อีกที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็มีหลายท่านนะครับผมเห็นเลยนะครับเอานก นะครับไปใส่เพนียดนะครับบางท่านนี่ เอาไปฝึกนี่ นะครับทิ้งไว้ค้างคืนก็มี นะครับ อันนี้ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับ แต่ผมว่ามันเสี่ยงคือว่าส่วนมากผมไม่เห็นด้วยการที่ เอานกไปใส่แล้วก็ทิ้งค้างคืนไว้นี่คือมันอันตราย นะครับ เพราะว่ามันจะมีพวก นกที่หากินตอนกลางคืนเนี่ยครับ อาจจะมาทำร้ายนะครับ นกที่อยู่ในเพนียดเรา นะครับข้อต่อไปก็คือ สร้างความมั่นใจให้นก นะครับ อันนี้อาจจะ นกอาจจะคิดว่าในเพนียดนี่คือเป็นที่บริเวณของเขา นะครับ อาจจะทำให้หวงก็ได้ นะครับ อันนี้คือผมยังไม่เคยลอง นะครับว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่าสูตรผมฝึกนกนี่คือผมไม่ได้เอานกนี่เข้าไปนอนหรือว่าใน เพนียดนี่นะครับให้อยู่กินตลอดนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะ ข้อดีนะครับ ข้อดีมีประมาณนี้นะครับที่ผมคิดได้ นะครับ หรือว่า อาจารย์บางท่านนี่มี ข้อดีเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย นะครับ ทีนี้ไปดูข้อที่สองครับผมสอง ข้อเสีย นะครับ ข้อเสียนี่คือ เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ คือเป็นแค่ความคิดของผมนะครับ ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ นะครับ ข้อเสียอันดับแรกเลยก็คือ ครับ นกจะไม่ได้ออกกำลังกาย นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่า นกบางตัวที่อยู่ในกรงเนี่ย นกที่ไม่เคยดิ้นเนี่ยนะครับ บางวันอาจจะดิ้น นะครับ แต่ดิ้นในที่นี้คือเขาไม่ได้มุดกรงหรือว่าจะหนีไปไหนนะครับ คือเขาดิ้นเพื่อออกกำลังกาย นะครับ มันมีนะครับนก ท่านอาจารย์บางท่านนี่เลี้ยงมานานแล้วเป็นห้าหกเจ็ดปีถึงสิบปีเนี่ย นกมันไม่ดิ้นอยู่แล้ว แต่มีบางวันนะครับที่นกมันมีกระโดดบินกระโดดอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ทีนี้ข้อเสียคือเวลาอยู่ในเพนียด นะครับ ก็จะทำให้ พื้นที่ในการบินเนี่ยไม่มี นะครับ บางท่านนี่เอาใส่ไว้เป็นเดือนเลยนะครับ อ่าก็คือนกไม่ออกกำลังกายนะครับ อันดับแรกเลย อันต่อไปก็คือ ขนนกนี่พัง นะครับ พังแน่นอนครับ ผมนกฝึกนี่ก็คือถ้าเราไปนอนในเพนียดเนี่ย คือนกมันดิ้นอยู่แล้วครับ สัญชาตญาณของสัตว์คือมัน มันนกฝึกด้วย โดยเฉพาะนกป่าลอยเนี่ยครับ มันดิ้น นะครับทำให้นก ดิ้นแล้วก็มันที่แคบทีนี้ขนมันก็ไปชนกับเพนียด นะบางตัวเนี่ยอาจจะหัวแตกก็ได้ นะครับ ก็คือ ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเอานกนะครับ ไปอยู่ในที่แคบๆนั่นเอง นะครับ อันต่อไปก็คือ กินอาหารไม่ครบ ครับผมแน่นอนเลยครับผมเมื่อนกเข้าไปอยู่ในเพนียด นะครับบางท่านนี่มีแค่ กระปุกน้ำกับกระปุกอีกกระปุกหนึ่งคือใส่หัวอาหารหรือว่าใส่ข้าวแค่นั้นเอง นะครับซึ่งนกแต่ละวันนี่เขาต้องการอาหารที่ครบ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าว นะครับเป็นดินเป็นหิน นะครับเป็นหัวอาหารเสริม นะครับนกเขาต้องการ นะครับ สิ่งนี้สำคัญมาก นะครับแล้วก็บางท่านนี่ อาจจะให้เป็นเวลา นะครับคำว่าเป็นเวลาอย่างเช่น ให้วันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็ไม่ให้ก็เว้นไปอีกวันสองวันซึ่งนกนะครับก็ขาดอาหารนั่นเอง นะครับนกก็จะ กินอาหารไม่เป็นเวลา นะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขาลงกินเนี่ยนะครับประมาณ สามครั้งถึงสี่ครั้งนะครับในการลงกิน นะครับ แต่บางอาจารย์เนี่ยนะครับ ไม่ให้อาหารเลย นะครับสามวันอย่างเงี้ยให้ทีหนึ่งก็คือเป็นการทรมานนกนั่นเอง นะครับซึ่ง ข้อนี้นะครับก็คือนกเนี่ยกินอาหารไม่ครบนี่ คือเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอาหารไม่สมบูรณ์ด้วย นะครับ อันต่อไปก็คือ ทำให้นกไม่รู้หน้าที่นี่แหละครับที่ เป็นข้อเด็ดของผมเลยคือ ผมจะไม่ให้นกผมนี่นอนอยู่ในเพนียด นะครับเพราะว่านกมันจะไม่รู้หน้าที่ นะครับเวลาผมทำคลิปการฝึกนกนี่คือผมจะ ให้นกนี่นอนอยู่ในกรงใหญ่ นะครับพอไปฝึกถึงจะเอานกฝึกนี่เข้าในเพนียดพอเข้าเสร็จนะครับเราก็เอาออกไปที่ป่าเลย นะครับเอาไปฝึกเอาไป รอบแรกนี่อย่าเพิ่งให้นกเข้านะครับรอบแรกรอบสองนี่นะครับพอรอบสามรอบสี่คือให้นกเข้าเลย นะครับเหยียบไม่เหยียบนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับพอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นก็เอาเข้า นะครับนอนในกรงเลย นะครับอันนี้คือทำให้นกรู้หน้าที่ว่านะครับเมื่อออกไป นะครับจะไปทำอะไรนั่นเอง นะครับในการ ฝึกนกนะครับยิ่งนกได้เฉลยเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในเพนียด นะครับเขาจะต้อง หลอกล่อนะครับนกป่านะครับให้มาเหยียบตรงนี้ นะครับอันนั้นคือรู้หน้าที่ นะครับแต่บางท่านนี่คือเอาไว้เลยนะครับได้ไม่ได้ไม่สนนะครับ พอกลับมาบ้านก็เอาใส่ไว้ในเพนียดเลยนะครับนกมันก็จะเหมือนว่าเป็นที่นอนที่อะไรของมันเวลานก ป่าเข้ามาถ้ามันไม่สู้ปุ๊บนี่นะครับนกป่าอยู่ใกล้ก็ต่างคนต่างต่างคนต่างเงียบครับ นี่แหละครับก็คือ นกนะครับจะไม่รู้หน้าที่นะครับว่าตัวเองเนี่ยเข้าเพนียดแล้วไปทำอะไร นะครับก็จะทำให้นกงงนะครับมาต่อหรือว่านอนอย่างเงี้ยบางทีก็นอนเลยนะครับอันนี้ก็จะทำให้นกไม่รู้หน้าที่นะครับ อ่าทีนี้นะครับอ่าข้อเสนอแนะนะครับข้อเสนอแนะอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ อาอาจารย์บางท่านนะครับอาจจะทำสูตรนี้ก็คือสูตรให้นกนอนอยู่ในเพนียดนี่ก็คือ อาจจะได้ผลก็ได้ นะครับคืออาจจะ มีส่วนทำให้นกนั้น อ่า ต่อได้หรืออะไรประมาณนี้ นะครับแต่ส่วนตัวผม ไม่อยากแนะนำนะครับท่านจะเอาไปใช้ก็ได้หรือไม่ไปใช้ก็ได้ นะครับเพราะว่าการให้นกเข้าไปอยู่ในเพนียดนี่นานเกินไปนี่ก็คือ อาจจะ ฝึกให้เขานี่ ไม่รู้หน้าที่เลย นะครับอยากจะนอนก็นอน นะครับอยากจะขันก็ขัน นะครับเพราะว่าเขาคิดว่าตรงนี้เป็นที่นอนของเขา นะครับท่านจะสังเกตนะครับเวลานกนกนอนตามป่าคือ มันจะไม่ขันนะครับ อ่านกจะไม่ขันนะครับเพราะว่าที่นอนเนี่ยคือเป็นที่ที่ปลอดภัยของนก นะครับนกจะไม่ขันไม่อะไรเลยนะครับถ้าจะขันคือ อ่าออกไปขันข้างนอก นอกจากจะมีนกนะครับตัวอื่นหลงเข้าไปใน ในที่นอนของเขา นะครับเขาถึงจะอ่า หวงครับหวงที่หวงอะไรประมาณนี้ นะครับแต่โดยธรรมชาตินกมันจะไม่ขันนะครับในที่ ที่ของเขานอนนั่นเอง นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนตัวเลยนะครับส่วนตัวผมก็คือการที่เราเอานกเนี่ยครับเข้าช่วงเฉพาะที่ไปฝึกต่อนี่คือทำให้รู้หน้าที่แน่นอน นะครับเพราะว่านกจะรู้เลยว่าเมื่อเราไล่เข้าเพนียดปุ๊บนี่ ต้องไปทำแนวนี้นะครับต้องไป สู้กับนกป่าต้องไปหลอกล่อนกป่านะครับให้มาเหยียบนั่นเอง นะครับ อ่าก็ หวังว่านะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ พี่น้องนะครับท่านจะไปใช้ก็ได้หรือฟังแล้วก็ ไม่ทำตามผมก็ได้หรือท่านมีวิธีของท่าน อ่าหลายๆวิธีก็แล้วแต่ท่านสะดวก นะครับ เอาละครับสำหรับสาระวันนี้นะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง นะครับก็เช่นเคยนะครับอย่าลืม นะครับกดแชร์นะครับกดไลค์ นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับและท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครเลย นะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ